สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุดจากเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ซึ่งหลายๆคนก็กังวลใจในช่วงนี้นะคะ ว่าสำหรับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจะได้ไปต่อหรือไม่จะถูกยกเลิกหรือเปล่า หรือว่าเพียงแค่เลื่อนออกไปก่อนนะคะ เพราะเงิน 10,000 บาทหลายๆคนบอกว่าถ้าได้มาเนี่ยก็จะสามารถช่วยค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้มากเลยนะคะ แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่จะต้องกู้เงินเพื่อที่จะมาแจกโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนี้ก็เลยทำให้ตอนนี้หลายๆคนก็ใจจดใจจ่ออยู่ที่เรื่องของการแจกเงินตรงนี้นะคะ และล่าสุดก็มีข่าวดีจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชนนะคะ ว่าขณะนี้รัฐบาลยังคงตัดสินใจที่จะเดินหน้าโครงการนี้อยู่แม้ว่าการเริ่มโครงการอาจจะต้องล่าช้าออกไปไม่สามารถเริ่มโครงการได้ทันตามกำหนดเดิมที่บอกว่าจะมีการแจกเงินในช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ แต่รัฐบาลก็ยังยืนยันว่าจะมีการเดินหน้ามาตรการนี้ต่ออย่างแน่นอน ซึ่งในช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็จะมีการปรับปรุงในเรื่องของรายละเอียดโดยจะมีการนำข้อคิดเห็นต่างๆมาพิจารณาให้ถูกต้องเหมาะสมยิ่งขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลยืนยันว่าจะมีการเดินหน้าโครงการนี้ต่อแน่นอน เพียงแต่ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่าจะเริ่มโครงการนี้ได้ในช่วงไหนนั่นเองนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาจากประชาชาติธุรกิจที่ได้ออกมาแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของการที่กระทรวงการคลังเล็งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มหลังจากที่เงินในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตน่าจะไม่ทันในเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็รับนะคะว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทอาจจะล่าช้าออกไปจากเดือนพฤษภาคม 2567 นี้โดยยังไม่ได้กำหนดระยะเวลาใหม่แล้วก็เล็งที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงที่เงินดิจิทัลวอลเล็ตยังไม่ได้เริ่มนั่นเองนะคะ โดยในวันที่ 29 มกราคม 2567 นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่ารัฐบาลจะยังเดินหน้าโครงการแจกเงิน 10,000 บาทผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแต่ก็ต้องยอมรับว่าโครงการนี้อาจจะต้องล่าช้าออกไปจากกำหนดเดิมก็คือในเดือนพฤษภาคม 67 นี้และยังไม่ได้กำหนดระยะเวลาใหม่ที่ชัดเจนว่าจะสามารถเริ่มโครงการดังกล่าวได้ในช่วงไหนนะคะโดยนายจุลพันธ์ก็มีการกล่าวว่าขณะนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตแบบไม่เป็นทางการโดยยังไม่ได้มีการปรับเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอแนะของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.
ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ รัฐบาลก็จะดำเนินโครงการต่อแน่นอนโดยรัฐบาลมีหน้าที่ที่จะต้องตอบและเตรียมการว่าจะดำเนินการอย่างไร เพื่อให้ข้อห่วงใยนี้มีคำตอบในตัวของมันตอนนี้กรอบเวลายังตอบไม่ได้ แต่ว่าก็คงจะเลื่อนออกไปไม่นานนะคะ โดยยังไม่มีการกำหนดเวลาใหม่ที่ชัดเจนว่าจะเป็นกลไกใด ซึ่งทางเราก็มีเครื่องมือเสมอนะคะ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนั่นเอง และก็ยังมีการกล่าวยอมรับนะคะว่าถ้าหากโครงการดิจิทัลวอลเล็ตมาล่าช้ากว่าแผนที่กำหนดไว้ ก็อาจจะกระทบต่อกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลไม่ได้ทำโครงการนี้โครงการเดียว แต่ยังมีนโยบายอื่นๆ ซึ่งในช่วงที่โครงการดิจิทัลวอลเล็ตยังไม่ออกมานั้น ทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการพิจารณามาตรการอื่นๆ โดยยืนยันว่าหากจะดำเนินการจะยังเป็นมาตรการที่เกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ การลงทุน และการบริโภคอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถให้ข้อสรุปอะไรได้ในขณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างน้อยๆนะคะ ก็สบายใจได้ว่าโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนั้น จะยังมีต่อแน่นอน เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลื่อนออกไปไม่ตรงตามกำหนดเดิมที่แจ้งว่าจะสามารถเริ่มใช้เงินได้ในเดือนพฤษภาคมนะคะ แต่ย้ำว่ามีเกิดขึ้นแน่นอน ส่วนเงื่อนไขนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะต้องไปประชุมไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งว่าจะยังคงเป็นเงื่อนไขเดิมไหม ที่ทุกคนที่มีอายุเกิน 16 ปีบริบูรณ์จะสามารถได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท หรือว่าจะเป็นในเงื่อนไขของคนที่มีเงินเดือนเกิน 70,000 เงินฝากเกิน 500,000 ตรงนี้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินในโครงการนี้ ซึ่งเขาก็คงจะต้องไปพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงเงื่อนไขกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยนำมาประกาศให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ว่าสำหรับเงินโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจะสามารถแจกได้เมื่อไหร่ แล้วก็จะมีเงื่อนไขอย่างไรนะคะ แต่ถ้าหากว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตไม่ทันแน่ๆ เขาก็เตรียมการที่จะมีมาตรการอื่นๆที่ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยนะคะ ก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ